ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะนำเสนอ กลยุทธ์ใหม่หรือว่ามุกใหม่หรือว่าแผนร้ายใหม่ๆของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใช่ไหมครับ
พ่อรู้ด้วยเหรอ
รู้สิครับเราต้องอัปเดตข้อมูลแล้วเราก็ต้องมาบอกคุณผู้ชมด้วยใช่ไหมครับ ทุกวันนี้นะครับอยากจะบอกเลยว่า ไปรษณีย์ไทยไม่มาแล้วนะครับเขาไม่โทรมาแล้วกสทช.ก็ไม่มีแล้วนะฮะแบ้งค์ชาติก็ไม่มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่มี คราวนี้ call center มาใหม่
อื
มาเป็นยังไงรู้ไหม
ม มุกใหม่
มาเป็นยังไงรู้ไหม มาเป็นเหมือนเพื่อนเราเลยมาเป็นเหมือนญาติเราเลย
อืม
นะวันก่อนคุณตาพวกเราเนี่ยเพิ่งเจอไปหยกๆโทรมาแล้วไม่บอกว่าเป็นใครนะเป็นเสียงคนพูดเลยคือไม่มีเสียงอัตโนมัติมาแล้วไม่มันรู้ว่ามุกนี้ใช้ไม่ได้ละนะเขาก็โทรมาเลยโทรมาถึง
อืม
ฮัลโหลว่าไงสบายดีไหม
อือฮึ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ก็คุยกับนายอ่ะ อืม
<laughs> คือมาถึงมาเหมือนสนิทกันอะถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้เป็นญาติเราหรือเป็นเพื่อนเรา
โอเค
หรือเป็นอะไรของเราสักอย่างหนึ่งที่สนิทคุ้นเคยกับเราหรือเปล่า
พี่คิวใหม่
เราก็จะงงไงคือคนที่ไม่แน่ใจก็จะงงๆก็จะคุยต่อทีนี้เขาจะถามเขาจะชวนคุยวนไปเรื่อยๆ พอชวนคุยชวนไปชวนมาเนี่ยเราอาจจะเผลอหลุดอะไรมาบางอย่าง
ที่เขาสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้
หรือคนบางคนอาจจะสงสัยว่าคนที่โทรมานี่เป็นใครนะเขาอาจจะบางคนอาจจะคิดว่า เรามีหลานอยู่คนหนึ่ง ถ้าโทรมาปุ๊บแล้วพูดแบบนี้ อาจจะเป็นหลานเราใช่ไหม คุณป้าคนนั้นอาจจะบอกว่าเอ๊ะนี่ใช่ไอ้น้อยหลานฉันปะเนี่ยไอ้คนที่โทรมาหลอกเรามันจะกลายร่างเป็นไอ้น้อยทันที ผมน้อยเองคุณป้านะมันจะมาเลย
อืม
คือคนพวกนี้ไปฝึกด้านการแสดงด้านการ acting โอ้โหเรียนมาอย่างดีละ
acting ทางด้านเสียง
acting เสียงมาเลยตีสนิทเนียนกิ๊บเลยนะผมน้อยเองโอ้โหป้าเนี่ยเป็นไงล่าสุดเนี่ยไปหาหมอเมื่อไหร่หมอสั่งให้ไปหาไปบ้างไหมโอ้ป้าทุกคนป่วยอยู่แล้วผู้สูงอายุทุกคนป่วยอยู่แล้ว
ป่วย
พอมาทักแบบนี้เขาจะเข้าใจผิดคิดว่า ไอ้น้อยแน่ๆเลยมันรู้ว่าเราป่วยจริงๆอ่ะคือคนสูงอายุทุกคนป่วยหมด ไม่มีใครสุขภาพดีสักคนหรอก <laughs> เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติแต่เขาอ่ะจี้เข้าไปปุ๊บทำให้เราหลงเชื่อทันทีเลยใช่ไหม
แล้วบอก
โอ้เนี่ยน้อยป้าเนี่ยไม่ได้ไปหาหมอเลยช่วงนี้นะไม่มีเวลาเลยโอ้นี่ไงป้าก็มัวแต่ไปยุ่งเนี่ยนะแล้วเขาจะเข้าเรื่องทันทีเลยนะ เขาก็จะบอกเลยว่าป้าครับถ้าป้าไม่มีเวลาไปหาหมอ ป้าโอนตังมาให้ผมสิ เดี๋ยวผมไปหาหมอไปเอายามาให้ป้า
อืม
รู้สึกไงเจอแบบนี้เข้าไป
เป็นแพทนะแพทจะรู้สึกว่าไม่มีตังค์ ขอพ่อแม่ไปหาหมอยังดีกว่าเลย
<laughs> ไม่อันนี้สมมติคุณเป็นป้าไงไม่ได้คุณไม่ได้เป็นเด็กไงคุณสมมติคุณมีเงินอ่ะ
อ๋อสมมติเคยเป็นป้า
คุณมีเงินคุณมีทรัพย์สมบัติเยอะเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นคุณป้านะโอ้ยได้ได้ได้
<laughs> โอนเลยใช่ไหม เรียบร้อยเลยนะเห็นไหมมันเจ๋งกว่ามาจากไปรษณีย์ไทยเจ๋งกว่ามาขู่ให้เรากลัวอีก
อืม
คือคราวนี้มันมาตีสนิทเลยมาเนียนๆเลยทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะหลุดอะไรคำมาคำแรกถ้าเราหลุดออกมาว่าเป็นเพื่อน ใช่ไหม เขาจะฟังเสียงเราถ้าเราไม่ใช่คนแก่เราเป็นคนวัยหนุ่มสาวทั่วไปเขาก็จะฟอร์มเป็นเพื่อน โอ้นี่ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เรียนม.6 โอ้โหแยกย้ายกันไปตอนนั้นนี่นะแทบจะจำกันไม่ได้แล้วทุกวันนี้คุยไปชวนคุยไปชวนคุยต่างๆนานาสุดท้าย เนี่ยเรามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยช่วยเหลือเพื่อนหน่อยได้ไหมช่วยกรุณาโอนมาสัก 30,000 ได้ไหม
ทำไมเอาตังค์เยอะจังเลย
นั่นน่ะสินะอ้าวถ้าบอกน้อยเดี๋ยวได้น้อยอ่ะเดี๋ยวไม่คุ้ม
แต่อย่างน้อยก็ได้นะ
อย่างน้อยก็ได้ใช่ไหม
อย่างน้อยก็ได้นะ
ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่าถูกไหม
ใช่ถ้าเกิดเป็นพี่ขอสัก100ก็โอเคอะ
100ก็พอแล้ว คุณโทรทั้งวันเนี่ยถ้าได้100 เดียวนี่ขาดทุนนะ
ขาดทุนเหรอใช่
จ่าย เจ้าของคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจ้างพีทมานั่งโทรหาคนทั้งวันเนี่ยต้องจ้างวันหนึ่ง400-500 บาทนะอย่างน้อย
โอ้โห
พีทอยากทำขึ้นมาแล้ว
ได้ตังค์กลับบ้าน500 บาทเลย
<laughs> พีทบอกงั้นพีทไปทำแทนได้ไหมครับ500ใช่ไหมฮะ
อืม
คุ้มไหมคุ้มไหมโทรทั้งวันเลยนะ
ไม่อะ
เหนื่อยนะ
เล่นเกมเป็นนักเกมมิ่งยังได้ตังค์เยอะกว่าเลย
<laughs> ใช่ไหมแล้วนอกจากตีสนิทเป็นเพื่อนมาอีกรูปแบบหนึ่งครับเขาจะรู้เลยว่าคนที่โทรไปหาเนี่ยชื่ออะไร
อ้อ
เนี่ย แล้วเขาจะ Google เราไว้ก่อน เขาจะ Google ชื่อเราไว้ก่อนว่าเราเป็นใครมาจากไหน แล้วรู้ด้วยว่าเรามีบุตรมีหลานหรือไม่ สมมติ call center รู้ว่าพ่อชื่ออะไร แล้วก็ search ออกมารู้ว่ามีลูกชื่อแพทกับพีท มีหลานชื่อน้องนลิน วันหนึ่ง call center พวกนี้จะโทรมาเลยฮัลโหลสวัสดีนะครับตอนนี้นะครับโทรจากโรงพยาบาลนะครับตอนนี้หลานของคุณนะครับน้องนลินเนี่ยป่วยมากเลยครับต้องเข้าผ่าตัดด่วนนะครับต้องมีการโอนเงินมาค่าผ่าตัดเดี๋ยวนี้เลยเราก็ตกใจแล้วพ่อแม่เขาล่ะแล้วพ่อแม่เขาล่ะใช่ไหมเขาบอกว่าอ๋อพอดีเด็กป่วยกระทันหันแล้วมาส่งที่นี่ก่อนรถพยาบาลมาส่งที่นี่ก่อนยังไม่พ่อแม่ยังไม่ตามมาเลยแต่ยังไงเนี่ยต้องการตัดสินใจก่อนเลยช่วยเหลือก่อนเลย
งั้นไม่หิว ใช่
เอาเหตุการณ์ฉุกเฉินมาบีบบังคับเรา
แต่นะ
บอกเนี่ยมีหลานป่วยมีลูกป่วยมีญาติคนนั้นคนนี้ป่วยใครก็ไม่รู้ป่วยแล้วก็แบบต้องรีบทำเดี๋ยวนี้เลยถ้าเราตกใจเราก็อาจจะเผลอเชื่อไปก่อนเลย
แต่พี่จะตั้งสติ
พี่ก็ต้องตั้งสติให้ได้ถูกไหมครับ
แพทตั้งสติก่อนอย่างแรกเลย
ใช่
ว่า
นะพี่แพท เป็นพยาบาล ก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ไหมยังไงเขาก็รักษาลูกเขาเองได้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ไม่เห็นจะต้องมาหาเราเลย
ใช่
นี่ถ้าคิดแบบนี้ได้คุณก็จะรอดไงจาก call center แต่บางคนเนี่ย
ใช่
ตั้งสติไม่ทันเห็นไหมส่วนใหญ่นะครับเหยื่อ call center คือตั้งสติไม่ทันเขาจะเปลี่ยนสถานการณ์ในการโทรเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่เจอสถานการณ์แบบนี้แล้วโทรเข้ามานะครับต้องเตือนสติตัวเองให้ทันว่า
เออ
พิจารณาก่อนว่าเหตุการณ์เหล่านี้ใช่เหตุการณ์จริงหรือไม่ใส่เหตุผลเข้าไปเยอะๆครับใส่ความระแวงใส่ความสงสัยเข้าไปเยอะๆแล้วถามเยอะๆจริงๆแล้ว call center เนี่ยเขาอาจจะทำการบ้านมาดีแค่ไหนก็ตามแต่เขาไม่ได้เข้าใจทั้งหมด ถ้าเขาอ้างตัวว่าเป็นใครคุณลองถามชื่อจริงนามสกุลเขาดูก็ได้คุณบ้านอยู่แถวไหนคุณเป็นลูกใครถามดูถ้าเขาตอบได้เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเขาทำการบ้านมาดีมากแต่ถ้าเขาตอบไม่ได้คุณก็จะได้สติแล้วก็ปฏิเสธหรือว่า หลบพ้นจากการหลอกลวงครั้งนี้ได้ไม่เช่นนั้นเสียเงินมหาศาลเลยนะครับ
เป็นหมื่นเลย
จะเสียเงินบางคนโอ้โหโดนหลอกไปตู้เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บถอนเงินหมดบัญชีเลย
ถ้าเกิดเขาแกล้งเป็นเพื่อนพีงั้นพีก็ขอยืมตังค์เขาสิ
เราลองยืมกลับดูก็ได้เผื่อเราได้นะฮะเผื่อเราได้กลับคืนมาบ้าง
เขาไม่ได้ได้แต่เขาเสีย
นะเผื่อเราจะเอาชนะเขาได้ใช่ไหมเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะเป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับเด็กๆนะครับระวังภัยไซเบอร์นะครับแจ้งเตือนกันแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะครับให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวกันนะครับ